สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องป้องปายทุกผู้ทุกคนครับ วันนี้มาพบพ้อกับบ่าววิทย์คือเก่าครับพี่น้อง มื้อนี้ได้กินตำส้มแต่เช้าเลยพี่น้อง คิดอยากครับแซ่บๆนำกันครับผม ตำป่าพี่น้อง ใส่หมูยอก็มีพี่น้อง ตำใส่หมูยอมีปลาหมึก ปลาหมึกแห้งพี่น้อง ทอดปลาแห้งก็มีครับข้าวปุ้น ขนมเส้น ผักก็มีผักเกษตรเลยพี่น้อง เนี่ยผักเกษตร ผักกฐินเฮาหั่นล่ะ ผักกาดครับ มาๆครับพี่น้องแซ่บๆนำกันครับ เผ็ดดีจะนายพี่น้อง มาเด้อพี่น้องกินนำกันครับ บ่ได้ซื้อมาเด้พี่น้อง ตำเองครับ ตำเอง สู้ฝีมือเฮาบ่ได้ดอกพี่น้องเอ้ย ไปซื้อนำแม่ค้าก็ได้ อยากเผ็ดน้อยเผ็ดหลาย อยากเค็มอยากนัวใส่เองเลยพี่น้อง มาเด้อพี่น้องมาเด้อ โอ้พริกว่ามันสิบ่เผ็ดใส่ไปกำหนึ่งเผ็ดเลย นัวดีแฮง เริ่มเผ็ดแล้วพี่น้องเอ้ย บ่เบิดดอกพี่น้องเผ็ด สำหรับคลิปนี้ก็ขอขอบพระคุณพ่อแม่พี่น้องป้องปายทุกผู้ทุกคนด้วยครับ ที่เข้ามารับชม บ่าววิทย์พาแซ่บคนนาดูนนะครับผม ขอขอบพระคุณพ่อแม่พี่น้องทุกๆท่านด้วยครับ เจอกันใหม่ในคลิปหน้า สำหรับมื้อนี้สวัสดีครับ